ลุงจิมมี่รถสีขาวเนาะ
สีขาว
อ่าฮะ
จอดไว้อยู่ตรงนี้เนาะวันนี้มีรถพี่เสือจอดคันเดียว
อ่าฮะ
พี่เสือ โอ้ ขนหัวลุกเลยใช่ไหม โดนผีหลอกเหรอ ไม่จริงผีหลอก อ่าใช่ไหมพี่เสือ
ไม่ใช
เมื่อคืนก็เป็นวันศีลด้วยนะ
่ อยากจะบอกว่า
อืม
นอนนานเนี่ย นอนหลับสบายดีมาก
เออ
ตื่นหกโมง
เออ
อยู่กกอก อยู่บ้านเช่าที่ห้วยน้ำเที่ยง ตื่นตีห้า
นี่ไม่นอนทั้งคืน
อืม
นอนไม่หลับทั้งคืนกลัว
โอ้ทำไมหัวทำไมผมพี่ตั้งเลย
เออตั้งเลยนะ
คือแปลกใจมากว่าทำไมการมานอนนาเนี่ยมันหลับสบายดีนะครับ ตื่นหกโมงเช้าทุกวัน
ฝากนั้นด้วยเดี๋ยว
ผมว่าไม่มัน
ทั้งสองวันเลยอ่ะ
มันตรงข้ามหรือเปล่านะตา
ไม่ไม่นอนหลับสบายดี
ตาตาก็ถูกขึ้นเนาะอืม
แต่ว่าแต่ว่าอะไรรู้ไหม คือด้วยความที่เราไม่ได้นอนใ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 นบ้านใช่ไหมนะครับ
อืม
มันไม่ได้นอนที่นอนปกติ เรานอนในรถนะครับ
อืม
มันก็อาจจะรู้สึกแบบการพลิกตัวมันไม่สบายบ้างนะ
อืม
พอเราพลิกตัวปุ๊บบางทีเราก็จะรู้สึกตื่นขึ้นมานะครับ
เออ
เราก็จะแอบมองนะลอดหน้าต่างกระจกรถออกไปสักเล็กน้อยมีใครเดินมาเดินไปไหมอะไรเงี้ย
แอบมอง มีใครมีใครมาส่องเออ
และ
มีอะไรมามีอะไรมาแห่อยู่หรือเปล่า
เออ
<laughs> และอีกหูหนึ่ง อีกหูหนึ่งเราก็แอบฟังเสียงของนิกกี้กับเสียงของน้องหมานะว่าเขาจะเห่าอะไรไหม
ฟัง เออ
เพราะว่า
เออ
ก่อนจะนอนเมื่อคืนนี้เรานอนกันตอนประมาณสักสี่ทุ่มกว่านะครับ
มาฟังเสือเล่านะคะ
นอนกัน
ว่าเจอ
นอน
นะ
เหตุการณ์
กับใคร
คือพี่เสือนอนในรถแล้วแม่ดานะแม่ถิ่นนะเขานอนในห้อง
อะไรบ้างคืนนี้นะคะ
อ๋
อืม
อ๋อ
อ
นะก็ได้ยินเสียงน้องหมามันเห่าเป็นระยะระยะ
อืม
แม่ดาก็บิ้วเหลือเกินบอกว่า
บิ้วอีก
อย่าเห่าสิลูก แม่ดารู้สึกไม่ดี
อืม
จริง
จริงขนาดนั้นเลยเหรอ
เหรอ
จริง
อย่างนั้นเลย
ทำไมไม่โทรหาผม
เพราะว่าอะไร เมื่อวานมันเป็นวันพระ
ค่ะ
อืม
เออ
ก็มันเห่าแล้วมันก็มองไปเราก็มองไปก็ไม่มีอะไรเนาะ
มันก็มองไปอย่างเออ
อืม
ก็มองไปก็ไม่มีอะไรอ้าวอย่าทำให้แม่ต้องอ่าขวัญ
อืม
อ่าฮะ
เสียสิลูกอย่าเห่าอย่าทำหน้าตาแบบนี้
อ๋อ ประมาณว่าหอมเหมือนเห็นอะไร
เห่ามันเห็นอะไรแล้วมันอยากจะไปนะมันอยากจะวิ่งไปใส่อยากกระโจนไปใส่นะแต่ว่า
เออ เออมันอยากจะไปหา มันเหมือนมันเห็นอะไรอย่างนี้
อ๋อ
อืม
ไง
แต่ว่าเรามัดไว้อยู่ไง
อ่า คือถ้ามันเป็นวันธรรมดาไม่รู้สึกหรอก
ว่า
แต่เมื่อวานมันเป็นวันพระก็เลย
ค่ะ แต่มันจริงๆนะ
เออ
รู้สึกมาเล็กน้อย
เมื่อวาน เมื่อคืนนี้จริงมันทำหน้าแบบเหมือนจะวิ่งใส่เลยนะ
ก็เลยทำให้นอน ทำให้นอนไม่หลับ
แม่ดากับแม่ถิ่นน่าจะหลับสบายใช่ไหม
อุ้ยหลับ
แต่
หลับ
ค่ะ
พี่เสือนี่ไม่หลับ
ดีมาก
ค่ะ
เลย
นะพี่เสือก็หลับหลับตื่นตื่นนะแต่ว่าเป็นคนที่ถ้าเวลาหลับแล้วก็หลับลึกไปเลยนะครับ
อืม
ไม่ไม่ไม่ค่อยสะดุ้งตัว
อืม
ไม่ค่อยรู้สึกตัวอะไรเท่าไหร่ คืนเมื่อวานนะฮะ โอ้เขาเอาพัดลมไอ้พัดลมแบบชาร์จชาร์จแบตพกพานะฮะจะเอามาให้
อ่าฮะ
เขาบอกว่า
อืม
เขาคิดว่าพี่เสือน่าจะยังไม่หลับ เพราะว่าไม่ถึงห้านาทีนะครับเขาก็มาเคาะกระจกรถเคาะเคาะเคาะจะเอาพัดลมมาให้ โอ้บอกว่าเคาะยังไงพี่เสือก็ไม่ตื่นก็เลยแปลกใจว่าอ้าวทำไมพี่เสือหลับไวจัง
โอ้หลับลึกมาก
เป็นคนหลับเร็วแล้วก็หลับลึกนะครับ
ฝันดีไหม
เรียกไม่ค่อยได้ยิน
ไม่ฝันอะไรเลย
เพราะว่าไม่หลับ <laughs> ผมดูพี่เสือ
อ๋อ ผมรู้แล้ว
เออ
กลัวจนว่านอนไม่หลับก็เลยกินยานอนหลับ
กลัวจนนอนไม่หลับ
หลับไปเลย
อืมใช่ อืม
ใช่ไหมครับ
ไม่เป็นคนที่หลับง่ายอยู่แล้วนะฮะตอนอยู่ที่กกอกนะมีอยู่เช้าวันหนึ่งนะครับนะ เอฟ ซี โทรมาปลุกเพื่อจะให้ไปถ่ายคลิป
โอ้แสดงว่าสตาร์ทรถทั้งคืน
เพื่อจะให้ไปถ่ายคลิปปรากฏว่าโทรเป็นสิบสายนะพี่เสือไม่ตื่นนะตอนอยู่กกอก ไม่ได้สตาร์ทครับนอนนอนแบบ
พี่เสือ อ๋อ เปิดกระจกไหม
เปิดกระจกไว้แง้ไว้ประมาณนี้
เออต้องเปิดไม่เปิดไม่ได้เนาะอยู่
ครับพอดีว่า
อะไรนะ
ข้างนอก
รถพี่เสือเนี่ยมันจะมีอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไร
เออ
เขาเรียกอะไรกระจัง
กันศาสตร์
เออ
เอ้ย
กระจัง
กระจังหน้า
ไม่ใช่ เนี่ยเขาเรียกอะไรเนี่ย
กันศาสตร์
เออการสาดมั้งนะฮะคือพอเราเปิดไปมันก็ไม่รู้นะครับ
กันศาสตร์
อ่า
ว่ามีการเปิดหรือไม่เปิด
แล้วไม่กลัวเขาจะแหย่นิ้วเข้าไปเหรอ
อืม เนาะ
กลัว
อันนี้ของเขายังดีนะ
ไม่กล้าเปิดลึก
ของของยายเปิดแล้วมันเห็นเลยนะ เพราะว่าของเขามันมี
เออ
อันนี้ใช่ไหมมี
เออเออ
ตัวบังของยายไม่มี
อ๋อยายสมอนไม่มีนี้
อืม
นะ
อ๋อยายสมอนไม่มีครีบตรงนี้บอก
เปิดแล้วก็คือเห็นเลยไม่มี
อืม
อ๋อโอ้ยไม่ดีนะยายสมอน
อืม
ถ้าไม่มีครีบอะยาสมอนอันตรายนะถ้า
เออ
เออ
แง้มปุ๊บเขาลิ้นมาพาด
เออ
โอ้
ยังไงนะยังไงนะ
ขนาดนั้นเลยบ่
โอ้จินตนาการ
โอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
เออลิ้นมาพาดเลย
โอ้ย
โอ้โห
กัปตัน
กัปตัน
แต่ถ้าถ้าแบบแบบนี้นะถ้าถ้ากัปตันนอนอ่ะรับรองค่ะต้องมี
กัปตัน แม่ดาดูให้หน่อย
เออ
เออถ้า
ฮะ
เออ
กัปตันนอนนะรับรองว่ามีลิ้นแน่นอนค่ะถ้า
เออมา
อืม
เออจริงๆเหรอเออ
พิสูจน์กันคืนนี้
อืมท้า
เอาจริงเพราะว่าหนุ่มหล่อไง
โอ้โหลืมเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่ง
แม่ดาดูให้ยายด้วย
ก่อนจะนอน
เครื่องนั้นนะ
ก่อนจะนอนพี่เสือก็ไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมฮะ
เห็นสามคนไหม หันไปหาสามคนด้วยโอเคขอบคุณค่ะ
เสร็จแล้วพี่ออกัสก็เม้นมา พี่เสือ มันมีเรื่อง จุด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 แถวต้นไม้
อืม อืม
เดี๋ยวให้ลุงจิมเล่าให้ฟังบอกอ้าว
ตรงนู้นตรงนู้น
เออ
มีอยู่ตรงนู้น
เติมบักคอ
อ๋อที่แม่ดาไปนั่งไลฟ์สดอยู่ประจำตรงโน้นนะ
บอกแม่ดาแม่ดาก็ไม่ฟัง
อืม
มุมลานองค์ปู่นะแม่ดาไปนั่งประจำแต่ก็ไม่มีอะไรนะ
ครับ
เออพี่เสือก็เลยบอก
มีมี
แต่บอกว่าอย่าเล่านะถ้าเล่าแล้วแม่ดาจะไป
พี่ออกัสบอกว่า
เรา
ไม่พี่
ไม่ได้
ก็
เสือเลยบอกพี่ออกัสว่าไม่ต้องเล่าก็ได้
เมื่อคืนเนาะ ก็นอน
แล้วแล้วคืนนี้จะนอนอีกไหม
รถ
นอนอีกก็กัปตันต้องมานะคืนนี้
ว่า
เมื่อคืนมันเป็นวันพระไง
ต้องมี คนเฝ้า
ครับ
เนาะ
เมื่อคืนเป็นวันพระก็เลย
ที่นอนหลับสบายก็บอก
กลับไปนอนที่บ้าน
คืนนี้กัปตันรับปากว่าจะมานอนนาเป็นเพื่อนนะครับ
เราก็
ยังยังยังไม่รับปาก
เยอะ
อ้าวเหรอ
แต่เดี๋ยว
ไปมาเลย
ไม่แน่อาจจะมาอาจจะ
เพียงแค่นี้
อาจจะนะคะ
จะมา
แล้วเมื่อเช้ามาบอ
โอมาแล้ว
อาจจะ
กว่าตัวเองนอนใช่ไหม
เห็นโอมาแล้ว
เห็นแล้วเหรอ
เอออยู่ที่บ้านเช่า
แม่อยากเห็นตอนกลับตัน้มา
โอ ถ้าโอมาก็พี่เสือก็จะได้สบายใจหน่อยนะฮะ
ผมออกมาตรวจเวรตอนประมาณเที่ยงคืน
อ๋อเขาหลับหมดแล้ว
ผมไม่เห็นใครเลย
คลิปนี้ก็อย่าลืม
อ๋อ
ผมก็เลยกลับ
นะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อ๋อไม่เห็นใครเลยเพราะเขา
กัปตัน
โอ
หลับหมด
ถ้ากัปตันมานะ
้ย
ทีที Coffee ทีที Coffee นะ
จะต้องมีเสียงผู้หญิงเรียกว่าพี่กัปตัน
อย่ากลับเลย
พี่กัปตันจ๋า
เอาลิ้นห้อยข้างประตูได้ไหม
เปิดประตูให้หน่อยจ้า
แน่นอนไม่ได้
<laughs> เนาะ
เออ เพราะกัปตันชอบถามหาเหลือเกิน
แล้วเขาก็จะบอกว่า อย่ากลับนะ
อื
ค่ะ
ม
ใครที่มีจินตนาการเยอะนะครับเขาก็จะไปหานะฮะ
แต่ที่ที่แม่ดานอนหลับสบายเมื่อคืนนี้เพราะว่าแม่ดาบอกปู่ย่าแล้วว่าบอกตายายแล้วว่า
อืม อืม
ลูกจะมานอนที่นี่เด้อ
อืม
อย่าให้มีอะไรมารบกวนลูกจะได้นอนหลับสบาย
อ๋อ อ๋อ
ค่ะก็ได้บอกตายายแล้วเนาะ
อ๋อได้บอกเผื่อพี่เสือไปล่ะ
ก็เลยเข้าไปนอน อ๋อไม่ได้บอกเผื่อค่ะ
อ้าวไม่น่าล่ะ
ไม่น่าต้องกินยานอนหลับทีเดียว
มีหน้าล่ะพี่เสือถึงต้องนอนระแวงอยู่คนเดียวนี่เองนะฮะ
ค่ะ ก็เลยนอนหลับสบาย
พูดเล่นนะฮะ เอฟ ซี ไม่มีอะไรนะฮะ
ฟังนะบรรยากาศ
นะพี่เสือเป็นคนที่นอนแล้วหลับสบายดีมากนะแล้วก็
ไม่มีอะไรค่ะนอนนามันก็ดีแบบนี้แหละค่ะบรรยากาศดีเงียบนะคะ
เป็นคนที่ไม่ค่อยตื่นกลางคืนด้วยซ้ำเนาะนะครับ
บรรยากาศดีเงียบแล้วก็ไม่
พี่เสือสะดุ้งตื่นเมื่อคืนนี้ตอนตีสองครั้งหนึ่งนะฮะ
ตื่นเช้ามาก็เสียงธรรมชาตินะคะเสียงนกเนาะเสียงนกเสียง
ตอนที่มันเริ่มร้อนนะครับ เพราะว่าเรานอนในรถเนาะนะครับมันก็ไม่มีพัดลมนะครับ
นี่แหละค่ะ นอนอยู่ที่ห้องลุงจิมนะคะ
ทีนี้พอพี่เสือเริ่มร้อนพี่เสือก็เลยเปิดแอร์นะฮะสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ
ลุงจิมมีสองคนนะคะเนาะ อันนี้ก็คือห้องเก็บของของเรานะคะเนาะ
พอมันเริ่มเย็นสบายดีก็ ดับรถแล้วก็นอนต่อนะครับ
ส่วนกล้วยที่ เอฟ ซีนำมาไหว้
อ่ะนี่นะครับบรรยากาศยามเช้านะครับ
ที่ไว้ให้ใคร
ฝันได้อะไรมั่งนอน
จาก ที่นา
ถ้าใครอยากกินก็
สองคืนแล้ว
ลุงพลเนาะนะครับผมนะ
กินได้นะคะ
ฮะ
ก็มันก็
ไม่
ได้อะไร
อุดม
ฝันอะไรเลยนะครับไม่ฝันอะไรเลย
มั่ง อ้าวสองคืนแล้วน่าจะได้อะไรมั่งนะ
สมบูรณ์ที่มี
อ่ะ
ผลไม้
ท่านใดที่
นอนสองคืนแล้วนะคะเอฟ
ดูคลิปนะฮะ
ซี
ก็อย่าลืมรับชมโฆษณาเนาะนะครับรวมถึง
นอนนาได้สอง
นะดูคลิปย้อนหลังนะคลิปอื่นๆให้ด้วยเนาะนะครับผมนะครับ
บรรยากาศยามเช้าให้ทุกท่าน ใน อี พี ที่สาม
ก่อนจบคลิปนี้พี่เสือจะพาไปดูนะบริเวณสะพานรักจำปาดงนะครับว่าหลังจากที่เราปลูกต้นไม้ผ่านไป สองวันนะฮะเช้านี้เป็นอย่างไรบ้างนะซึ่งพี่เสือก็ทำการรดน้ำต้นไม้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะ นี่นะครับผมโอ้โห นะ ดอกไม้เริ่มออกดอกเยอะขึ้นแล้วนะครับ สีเหลืองเรืองรองกระดุมทองเชื่อมใจนะฮะ นี่นะฮะเขาเรียกว่าต้นกระดุมทองนะฮะ โอ้งดงามมากทุกคนนะฮะเห็นไหมครับ โอ้ไม่น่าเชื่อนะฮะดอกไม้นะครับ พี่เสือก็จะคอยรดน้ำนะอยู่เป็นประจำนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะอย่าลืมดูคลิปดูโฆษณาย้อนหลังนะฮะรวมถึงสั่งซื้อ ที พี Coffee ที พี Coffee นะฮะกาแฟที่หอ
โอ้ยหอมอย่าหอมมากเกิน
ม
ถ้าหอมตอนกลางคืนนี้น่ากลัวนะ
ศูนย์เก้าสอง เจ็ดเก้าสี่ เจ็ดห้าสองหกนะฮะ
นี่ค่ะลุงมาถึงแล้วนะคะเราต้องมา
อ่ะคุณลุงมาถึงแล้วนะดูคลิปหน้าต่อนะฮะคลิปคุณลุงนะฮะ